สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการศาลปกครองพิษณุโลกพบประชาชนกับดิฉันอาทิตยาศิริวัฒน์เจ้าหน้าที่ศาลปกครองด้านการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์สำนักงานศาลปกครองพิษณุโลกผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร FM 107.25 MHz สำหรับวันนี้รายการศาลปกครองพิษณุโลกพบประชาชนค่ะได้นำตัวอย่างคดีปกครองที่น่าสนใจและเป็นเรื่องใกล้ตัวคุณผู้ฟังมาพูดคุยกันค่ะโดยในวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณนันทรัตน์เอี่ยมละอพนักงานคดีปกครองชำนาญการพิเศษที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการในวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารับฟังกันนะคะในเรื่องเกี่ยวกับ การบริหาร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับรองนายก อบต.ไม่ต้องรับผิดนะคะ เพราะว่าไม่มีอำนาจอนุมัติให้จ่ายขาดเงินสะสมนะคะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรมารับฟังกันค่ะ คดีนี้นะคะคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่อ 2042/2559 มีสาระสำคัญดังนี้ค่ะ การประชุมผู้บริหารท้องถิ่น ซึ่งได้ให้ความเห็นชอบ การจ่ายขาดเงินสะสมเพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้งในพื้นที่ และต่อมามีการตรวจสอบพบว่ามิได้ดำเนินการตามระเบียบที่ทางราชการกำหนดไว้ แต่เมื่อรองนายกอบต.เป็นเพียงผู้ช่วยเหลือในการบริหารราชการของอบต.ตามที่นายกอบต.มอบหมายเท่านั้น โดยผู้ที่มีอำนาจอนุมัติในกรณีฉุกเฉิน เมื่อมีสาธารณภัยเกิดขึ้น ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยการรับเงิน การเบิกจ่ายเงิน คือนายกอบต.ซึ่งได้เข้าประชุมและให้ความเห็นชอบแล้วแม้ว่ารองนายกอบต.ได้เข้าร่วมปรึกษาหารือในการประชุมด้วยก็ตาม แต่ไม่มีอำนาจโดยตรงที่จะอนุมัติให้จ่ายขาดเงินสะสม จึงยังฟังไม่ได้ว่ารองนายกอบต.ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความจงใจหรือประมาทเลินเล่อ อันก่อให้เกิดความเสียหายแก่อบต.และไม่ถือเป็นการกระทำละเมิดตามมาตรา 420 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ดังนั้นคำสั่งเรียกให้รองนายกอบต.ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนตามมาตรา 10 ประกอบมาตรา 8 แห่งพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ พ.ศ. 2539 จึงเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย หลักกฎหมายนะคะและบรรทัดฐานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ของรัฐตามที่กฎหมายกำหนดไว้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหน้าที่ในด้านการงบประมาณและการเงินการคลัง หากกฎหมายหรือระเบียบของทางราชการได้กำหนดให้อำนาจหน้าที่แก่เจ้าหน้าที่คนใดหรือตำแหน่งใดแล้ว แต่เจ้าหน้าที่ผู้นั้นไม่ได้ปฏิบัติให้เป็นไปตามเงื่อนไข และขั้นตอนที่กฎหมายหรือระเบียบกำหนดไว้อย่างเคร่งครัดจนก่อให้เกิดความเสียหายแก่ทางราชการเจ้าหน้าที่ดังกล่าวจะต้องรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนในความเสียหายที่เกิดขึ้น หากได้กระทำไปด้วยความจงใจหรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงแต่ถ้ากฎหมายไม่ได้กำหนดให้เจ้าหน้าที่มีอำนาจหน้าที่โดยตรงในการปฏิบัติหน้าที่นั้นแม้จะได้มีส่วนร่วมในการเสนอความคิดเห็นหรือเห็นชอบในเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ตามเมื่อมีความเสียหายเกิดขึ้นเจ้าหน้าที่ดังกล่าวก็ไม่จำต้องรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนตามพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่พ.ศ. 2539 ในเรื่องนี้นะคะการใช้จ่ายเงินสะสมขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยปกติต้องได้รับอนุมัติจากสภาท้องถิ่นภายใต้เงื่อนไขข้อ 89 ของระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการรับเงินการเบิกจ่ายเงินการฝากเงินการเก็บรักษาเงินและการตรวจเงินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2547 แก้ไขเพิ่มเติมโดยระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการรับเงินการเบิกจ่ายเงินการฝากเงินการเก็บรักษาเงินและการตรวจเงินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นฉบับที่ 2 พ.ศ. 2548 เว้นแต่ในกรณีฉุกเฉินที่มีสาธารณภัยเกิดขึ้นซึ่งข้อ 91 ของระเบียบดังกล่าวได้กำหนดให้ผู้บริหารท้องถิ่นอนุมัติให้จ่ายขาดเงินสะสมได้ตามความจำเป็นในขณะนั้นโดยให้คำนึงถึงฐานะการเงินการคลังขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้น อย่างไรก็ดีหากข้อเท็จจริงปรากฏว่าคณะผู้บริหารซึ่งมีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลและรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลได้มีการประชุมร่วมกันเมื่อวันที่ 24 มีนาคม 2552 และได้มีมติเห็นชอบให้จ่ายขาดเงินสะสมเพื่อดำเนินโครงการในการแก้ไขปัญหาภัยแล้งในพื้นที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลโดยอ้างว่าเป็นกรณีฉุกเฉินที่มีสาธารณภัยเกิดขึ้น แต่หลังจากที่มีการเบิกจ่ายเงินตามโครงการดังกล่าวแล้วนายอำเภอได้มีหนังสือให้ระงับการเบิกจ่ายเงินสะสมโดยเห็นว่าไม่ได้ดำเนินการตามระเบียบและให้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงความรับผิดทางละเมิดจนกระทั่งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคนปัจจุบันได้มีคำสั่งตามความเห็นของกระทรวงการคลังให้คณะผู้บริหารที่เข้าร่วมประชุมเพื่อพิจารณามีมติเห็นชอบให้จ่ายขาดเงินสะสมดังกล่าวรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนตามพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ พ.ศ. 2539 กรณีดังกล่าวนะคะจึงมีปัญหาว่ารองนายกอบต.นะคะซึ่งได้เข้าร่วมประชุมคณะผู้บริหารและมีมติเห็นชอบด้วยนั้นจะต้องรับผิดตามคำสั่งเรียกให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนจากการกระทำละเมิดด้วยความจงใจหรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงตามมาตรา 10 ประกอบมาตรา 8 แห่งพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่พ.ศ. 2539 ด้วยหรือไม่นะคะ คดีนี้มีมูลเหตุเกิดจากการที่รองนายกอบต.นะคะซึ่งเป็นผู้ฟ้องคดีในคดีนี้ได้รับคำสั่งเรียกให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนจากการเข้าร่วมประชุมและมีมติเห็นชอบให้จ่ายขาดเงินสะสมขององค์การบริหารส่วนตำบลโดยไม่ถูกต้อง ผู้ฟ้องคดีค่ะเห็นว่าคำสั่งดังกล่าวไม่ชอบด้วยกฎหมายจึงนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครองโดยฟ้องนายกองค์การบริหารส่วนตำบลผู้ออกคำสั่งเป็นผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1และผู้ว่าราชการจังหวัดซึ่งเป็นผู้มีอำนาจพิจารณาอุทธรณ์และได้ยกคำร้องอุทธรณ์เป็นผู้ถูกฟ้องคดีที่ 2เพื่อขอให้ศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่งเพิกถอนคำสั่งและคำวินิจฉัยอุทธรณ์ดังกล่าว ประเด็นที่สำคัญนะคะก็คือว่ารองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลถือเป็นผู้บริหารท้องถิ่นและเป็นผู้มีอำนาจอนุมัติให้จ่ายขาดเงินสะสมขององค์การบริหารส่วนตำบลตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยดังกล่าวหรือไม่ ในการบริหารราชการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก่อนนี้นะคะเราอาจจะคุ้นชินกับคำว่าคณะกรรมการบริหารและกรรมการบริหารหรือคำว่าคณะผู้บริหารแต่บทนิยามของทั้ง3คำดังกล่าวได้ถูกยกเลิกโดยพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลฉบับที่ 4 พ.ศ. 2546 และพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลฉบับที่ 5 พ.ศ. 2546 ซึ่งมีผลใช้บังคับตั้งแต่วันที่ 23 ธันวาคม 2546 เป็นต้นไป จากบทกฎหมายดังกล่าวศาลปกครองสูงสุดวินิจฉัยว่าทำให้ตั้งแต่วันที่ 23 ธันวาคม 2546 ไม่มีคณะผู้บริหารรวมทั้งอำนาจหน้าที่ของคณะผู้บริหารองค์การบริหารส่วนตำบลและเมื่อพิจารณาตามข้อ 5 วงเล็บ 3 ของระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการรับเงินการเบิกจ่ายเงินการฝากเงินการเก็บรักษาเงินและการตรวจเงินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพ.ศ.
2547 แก้ไขเพิ่มเติมโดยระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการรับเงิน การเบิกจ่ายเงิน การฝากเงิน การเก็บรักษาเงิน และการตรวจเงินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ฉบับที่ 2 พ.ศ. 2548 ที่กำหนดว่าผู้บริหารท้องถิ่นขององค์การบริหารส่วนตำบล หมายถึงนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเท่านั้น ดังนั้นนะคะ แม้ผู้ฟ้องคดีจะได้เข้าร่วมประชุมคณะผู้บริหาร และให้ความเห็นชอบการจ่ายขาดเงินสะสมด้วยก็ตาม ก็ไม่อาจถือเป็นการประชุมของคณะผู้บริหาร อีกทั้งตามมาตรา 58/3 แห่งพระราชบัญญัติสภาตำบล และองค์การบริหารส่วนตำบลฉบับที่ 5 พ.ศ. 2546 ผู้ฟ้องคดี ซึ่งเป็นรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบล เป็นเพียงผู้ช่วยเหลือในการบริหารราชการขององค์การบริหารส่วนตำบล ตามที่นายกองค์การบริหารส่วนตำบลมอบหมายเท่านั้น ดังนั้นผู้ที่มีอำนาจในการอนุมัติให้จ่ายขาดเงินสะสมในกรณีฉุกเฉินที่มีสาธารณภัยเกิดขึ้นตามข้อ 91 ของระเบียบกระทรวงมหาดไทยดังกล่าว คือนายกองค์การบริหารส่วนตำบลในขณะนั้น ซึ่งได้เข้าประชุมด้วยและให้ความเห็นชอบ การที่ผู้ฟ้องคดีนะคะเข้าร่วมปรึกษาหารือในการประชุม แต่ไม่มีอำนาจโดยตรงที่จะอนุมัติให้จ่ายขาดเงินสะสม จึงยังฟังไม่ได้ว่าผู้ฟ้องคดีได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความจงใจหรือประมาทเลินเล่อที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่องค์การบริหารส่วนตำบลโดยตรง จึงไม่เป็นการกระทำละเมิดตามมาตรา 420 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ และไม่ต้องรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนตามมาตรา 10 ประกอบมาตรา 8 แห่งพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ พ.ศ. 2539 การที่ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 มีคำสั่งเรียกให้ผู้ฟ้องคดีชดใช้ค่าสินไหมทดแทน จึงไม่ชอบด้วยกฎหมาย และคำวินิจฉัยให้ยกอุทธรณ์ของผู้ถูกฟ้องคดีที่ 2 จึงไม่ชอบด้วยกฎหมายเช่นกัน ซึ่งคดีนี้นะคะ เป็นไปตามคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่อ 2042/2559 ซึ่งศาลปกครองสูงสุดได้วางบรรทัดฐานในการปฏิบัติราชการที่ดีสำหรับเจ้าหน้าที่ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นว่า ในการปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของงบประมาณและการคลังนั้น หากกฎหมายหรือระเบียบของทางราชการได้กำหนดอำนาจหน้าที่ให้แก่เจ้าหน้าที่คนใดหรือตำแหน่งใดแล้ว แต่เจ้าหน้าที่ผู้นั้นไม่ได้ดำเนินการตามเงื่อนไขและขั้นตอนที่กฎหมายกำหนดไว้อย่างเคร่งครัด และก่อให้เกิดความเสียหายแก่ทางราชการแล้ว เจ้าหน้าที่ผู้มีอำนาจตามกฎหมายดังกล่าว จะต้องรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนในความเสียหายที่เกิดขึ้น แต่กรณีที่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ที่มีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมาย หรือเป็นแต่เพียงเจ้าหน้าที่ผู้มีหน้าที่ช่วยเหลือในการปฏิบัติหน้าที่ของผู้มีอำนาจหน้าที่โดยตรง แม้จะได้มีส่วนร่วมในการเสนอความเห็น หรือเห็นชอบในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ที่อยู่ในอำนาจหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ผู้มีอำนาจนั้นก็ตาม ย่อมถือไม่ได้ว่าได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความจงใจหรือประมาทเลินเล่อ อันเป็นการกระทำละเมิดที่จะต้องร่วมรับผิดกับเจ้าหน้าที่ที่มีอำนาจหน้าที่โดยตรง ตามพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ พ.ศ. 2539 แต่อย่างใดค่ะ
และสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอบพระคุณคุณนันทรัตน์เอี่ยมละออค่ะ พนักงานคดีปกครองชำนาญการพิเศษที่ได้ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการในวันนี้ขอบพระคุณค่ะ ก่อนจากกันวันนี้สำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่มีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามเกี่ยวกับคดีปกครอง สามารถติดต่อสอบถามได้ที่สายด่วน 1355 หรือสายตรง 055909550-9 และอีกหนึ่งช่องทางนะคะ เพื่อติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวได้ที่แฟนเพจ Facebook สำนักงานศาลปกครองพิษณุโลก สำหรับวันนี้เวลาของเราได้หมดลงแล้วค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ